อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงดังๆนะครับ ให้ก้องไปทั่ว โลกไปเลยให้รู้เลยว่าวันนี้เราประกาศตัวเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตั้งตนแล้ว วันนี้เรา delete ของต่างๆที่ไม่ดีออกจากร่างกายและจิตใจออกไปหมด วันนี้เรารับซึ่งคาถาเงินล้านนะครับรจนาพระเดชพระคุณโดยนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผม ตั้งจิตตั้งใจว่าพร้อมกันกับผมนะ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปลายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้าลือลือสัมปติชามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้าลือลือสัมปติชามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระอาสีวิระอาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้าลือลือ